เอ้ยไม่ใช่แล้วมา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 ผิดเรื่อง สวัสดีตอนเช้ารุ่งอรุณอันสดใสนะขอรับ ก็ผมสปายนะขอรับจะพบกับ Fire Birds Attack อีกแล้วนะขอรับ วันนี้ก็ตอนเช้าอรุณแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้กินอะไรรองท้องเลยนะขอรับ ก็คือว่ารู้สึกหิวมากนะขอรับ ไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าแล้ว ก็วันนี้จะมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสเป็นแบบถ้วยนะขอรับ ก็เป็นอาหารมื้อเช้าของผมเองนะขอรับ ก็มีอีกอันนึงนะขอรับ เป็นไมโลคิวนะขอรับ ไมโลคิวนะขอรับ ที่ผมไปซื้อแถวตลาดนะขอรับเขาขายก้อนละห้าบาท ซึ่งผมก็ซื้อมาแค่ก้อนเดียว ก็นี่ครับ อาหารมื้อเช้านะขอรับเป็นมื้อเช้า อันนี้เป็นของว่างนะขอรับ ก็เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะขอรับ ก็เราจะมาเริ่มแกะกันก่อนก่อน นี่นะขอรับ
ไฟ อะไร
แกะกล่องกันก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ก็
ไหนพี่ปายดูหน่อย
มาดูกันโอ้โห เป็นอย่างนี้นะขอรับ
ไหนพี่ปาย
ทีมงานมาดูนะครับทำไมทีมงานตัวเตี้ยจัง เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่น้ำเราไปดูการใส่น้ำดีกว่าจะเป็นยังไง ไปดูกัน
Okay. Okay.
ก็ที่จริงอ่ะเขาทำแบบแห้ง แต่เราอ่ะดันผสมน้ำเฉยเลย ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เห็นเขาลือกันว่ารสชาติมันเผ็ดนักเผ็ดหนา เราจะมาชิมกันว่ามันเผ็ดหรือเปล่า ก็ไม่เผ็ดอ่ะ ก็คือมันออกกลมกล่อมแบบเผ็ดนิดๆอ่ะ ผมว่ามันมันไม่เผ็ดมากนะครับ สงสัยอาจจะเป็นเพราะใส่น้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือรสชาติแบบมันเผ็ด มันมันมันค่อนข้างจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ
ไปกินแบบ
เราเรียกทีมงานมาช่วยชิมดีกว่า มาออมสิน มาอยู่นี้ รู้สึกว่าทีมงานเราตัวเตี้ย เห็นแต่หัว มาลองชิมดูค่ะอันนี้เหรอละเส้นอาจจะ <laughs> เดี๋ยวเอาให้นิดเดียวนะคะอืมเป็นไงบ้างคะ
ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดไม่เผ็ดจริงด้วยขนาดเด็กกินยังไม่เผ็ดเลยขอรับ ก็ไปชิมต่อดีกว่า ผมว่านะ ผมว่า เออรสชาติแบบเนี้ยยังยังสู้ส้มตำที่ใส่พริกสิบเม็ดไม่ได้นะครับยังเผ็ดสู้ขนาดนั้นไม่ได้เลย ถือว่าเผ็ดน้อยมาก
ไม่ไปกินได้เหรอ
คือยังเผ็ดสู้วาซาบิไม่ได้ด้วยซ้ำ เราดูกัน แม่มากค่ะท่านผู้ชม สรุปว่าไม่เผ็ดเลยสักนิดนะครับอาจจะเป็นเพราะเราใส่น้ำมั้งนะ ก็ เราจะมารีวิวอีกอันนึงดีกว่านะครับ นั่นก็คือไมโลคิวนะครับเราจะมาชิมกันเกิดมาในชีวิตผมยังไม่ชิมนะว่ามันจะเป็นรสชาติเหมือนไมโลทั่วไปหรือเปล่า เราจะมาชิมกันนะครับ เราจะมาชิมกัน กรอบอ่ะ เหมือนไอเนี้ยเหมือนนมเม็ดท่านผู้ชม นมเม็ดอะนมเม็ดที่มันเป็นรสช็อกโกแลตอะ คือ มันอร่อยมาก รสชาติดีมากเลยท่านผู้ชม มันเป็นนมเม็ดนะครับ ก็ เออทีมงานอยากชิมไหมครับ เอาไปเอาครึ่งหนึ่ง เป็นไงบ้าง ทีมงานอร่อยไหม ก็ สำหรับวันนี้ก็ผมและทีมงานออมสินก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับบ๊ายบาย